สวัสดีค่ะภาสินีดำรงจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอบทความที่ชื่อว่าการเสริมสร้างการทำงานร่วมกัน การศึกษาเปรียบเทียบระหว่างกิจกรรมทีมแบบออนไลน์และแบบเผชิญหน้าในเกมต้นทุนสาธารณะค่ะ โดยจะขอลำดับเนื้อหาการนำเสนอในวันนี้ดังนี้นะคะ ก็ที่เชียงใหม่เราเจอกับปัญหาหมอกควันทุกปีค่ะ แล้วก็บางปีก็รุนแรงมากๆ แต่ว่าก็ยังเป็นปัญหาที่แก้ไขไม่ได้สักทีอะค่ะ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเกิดจากการที่หมอกควันเหล่านี้มันมาจากหลายแหล่งกำเนิดด้วยกัน แล้วก็ทำให้ยากที่เราจะระบุว่าแล้วใครกันแน่ที่เป็นผู้ที่ก่อมลพิษหลัก ก็หลายครั้งเราก็จะเห็นว่ามันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างคนในสังคมในประเด็นเหล่านี้เนาะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อผลประโยชน์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยค่ะ อย่างเช่นชาวบ้านในภาคเกษตรกรรมที่เขาจำเป็นต้องเผาเพื่อหาเลี้ยงชีพ หรือว่าจะเป็นคนในเมืองเองที่ใช้รถใช้ถนนก็ดีทุกคนต่างก็มีส่วน ซึ่งเราก็จะเห็นว่ากิจกรรมเหล่านี้ค่ะ ก็เป็นการสร้างผลกระทบภายนอกเชิงลบ ซึ่งก็คือตัวหมอกควันนี้เอง โดยที่ตัวหมอกควันนี้นะคะ ก็มีลักษณะเป็นสินค้าสาธารณะค่ะ ที่ทุกคนต้องรับผลกระทบร่วมกัน แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ก่อมลพิษหรือไม่ก็ตามนะคะ ก็หรือเราอาจจะพูดได้อย่างหนึ่งว่าไอตัวหมอกหมอกควันเนี้ยมีลักษณะที่เป็นสินค้าสาธารณะที่เป็นโทษ หรือว่าเรียกว่า public bad อยู่ค่ะ แล้วก็จริงๆในการแก้ปัญหา public good public bad ก็ไม่แตกต่างกันค่ะ เราจำเป็นต้องอาศัย collective action ซึ่งเราก็จะเห็นว่าไอจากการที่ปัญหาหมอกควันเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากการที่ทุกคนในสังคมขาด collective action เขาอยู่ในสถานการณ์ที่แต่ละคนเนี่ยมีแรงจูงใจที่จะเป็น free rider ค่ะ ก็คือเขาฉวยโอกาส รอให้คนอื่นลงมือลงแรงทำก่อน แล้วก็เราเองก็ได้ประโยชน์โดยที่ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็สุดท้ายก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่น่าพึงพอใจค่ะ เราก็จะเห็นว่าในสังคมเนี่ยก็จะมีปัญหาสินค้าสาธารณะที่มีไม่พอหรือว่าสินค้า public bad ที่มีมากเกินไปนะคะ ก็ที่ผ่านมาก็ได้มีความพยายามแก้ไขปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการห้ามเผาหรือว่าการปรับคนที่เผา หรือให้รางวัลชาวบ้านที่ไม่เผาก็ตามเนี่ยค่ะ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าจริงๆวิธีแก้ปัญหาแบบนี้ก็ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะ ก็ก็เลยเป็นที่มาว่า เอ๊ะ แล้วจะมีกลไกหรือว่าวิธีการอื่นๆไหมที่จะช่วยส่งเสริม collective action ระหว่างคนในสังคมได้ค่ะ ก็จากการทบทวนงานวิจัยนะคะ ก็พบว่ากิจกรรมทีมหรือว่า team building เนี่ย เป็น หนึ่งในวิธีการที่ช่วยส่งเสริมความร่วมมือได้ค่ะ ก็งานวิจัยในอดีตบอกว่ากิจกรรมทีมเนี่ยช่วยส่งเสริมพลวัตของความเป็นทีม แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์คนในทีม รวมไปถึงทำให้อัตลักษณ์ของความเป็นทีมเนี่ยชัดเจนขึ้น โดยที่ การทำกิจกรรมทีมร่วมร่วมกันเนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกิจกรรมทีมนั้นทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีขึ้น แต่ว่ายังส่งผลไปยังความร่วมมือในสถานการณ์อื่นๆอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ปัจจุบันเราก็จะเห็นว่า กิจกรรม แบบออนไลน์เนี่ยได้เข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตเรามากขึ้น ก็จากสถิติ บอกไว้ว่า virtual meeting เนี่ยโตจาก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบ มาเป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แต่ว่าก็มีมีงานวิจัยส่วนหนึ่งที่บอกไว้ว่า เอ๊ะ แล้วกิจกรรมทีมแบบ face to face เนี่ยมีประสิทธิภาพในการส่งเสริมพลวัตของความเป็นทีมมากกว่ากิจกรรมแบบออนไลน์ค่ะ ก็เลยกลายมาเป็นที่มาของงานวิจัยในครั้งนี้ที่เราสนใจว่า กิจกรรมทีมเนี่ยจะช่วยส่งเสริมความร่วมมือได้แค่ไหนได้ไหม แล้วก็รูปแบบของมันเองเนี่ยจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไหมนะคะ ก็ นำมาสู่วัตถุประสงค์สองข้อในการศึกษาครั้งนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือเพื่อที่จะศึกษาแล้วก็เปรียบเทียบอิทธิพลของกิจกรรมทีม แบบออนไลน์แล้วก็แบบเผชิญหน้าต่อความร่วมมือในเกมต้นทุนสาธารณะ หรือว่าเกม Public Bad ค่ะ ข้อสองก็คือเพื่อศึกษาอิทธิพลของความเห็นแก่ส่วนรวม หรือว่า pro-social preference ที่มีต่อการตัดสินใจในเกม Public Bad ค่ะ ในส่วนของกรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ เราก็ ศึกษาว่าตัวแปรอะไรที่ส่งผลต่อ collective action ก็จะมีตัวแปรที่เราสนใจก็คือเป็นตัว intervention ของเราที่เป็นกิจกรรมทีมเนี่ยค่ะ ก็จะมีกิจกรรมทีมแบบเดี่ยว face to face แล้วก็ออนไลน์ แล้วก็เรายังมี ตัวแปรอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นความเห็นแก่สังคมหรือว่า pro-social preference ค่ะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็เป็นตัวแปรควบคุมค่ะ ก็การทดลองอในงานวิจัยนี้เราใช้วิธีการศึกษาโดยใช้การทดลองทางเศรษฐศาสตร์หรือว่าเป็น lab experiment ค่ะ ก็จะมีสเต็ปอยู่ดังต่อไปนี้ค่ะ โดยที่เริ่มแรกเนี่ย เราจะสุ่มจัดกลุ่มผู้เข้าร่วมเป็นกลุ่มละห้าคนค่ะ แล้วหลังจากนั้น เขาจะได้เข้าร่วมในกิจกรรมทีมค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกมเล่นเกม Public Bad ที่เป็นการออกแบบไว้ล่วงหน้าโดยใช้โปรแกรม ซี ทรี ค่ะ แล้วก็จะเป็นการตอบแบบสอบถามแบบสั้นๆ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการจ่ายเงินที่แปลงจากโทเค็นในเกมมาเป็นเงินจริงค่ะ ก็การศึกษานี้เราก็ ก่อนที่จะทำเราก็ได้ขอรับรองทางจริยธรรมกับทางมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จริงๆ กิจกรรมทีมที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเกมต่อจิ๊กซอว์ค่ะ ซึ่งต้องขอเล่าก่อนว่ากว่าจะเป็นกว่าจะมาเป็นเกมต่อจิ๊กซอว์เนี่ยเกิดจากการที่เราทบทวนงานวิจัยก่อนค่ะว่า กิจกรรมทีมเนี่ยควรจะเป็นกิจกรรมทีมแบบไหนใช่ไหมคะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วกิจกรรมทีมเนี่ยมีหลายรูปแบบมากเนี่ยค่ะ แล้วก็โจทย์ของเราก็มีอยู่ว่ามันจะต้องเป็นกิจกรรมทีมที่ทุกคนจะได้ทำร่วมกัน แล้วก็สามารถทำทั้งออนไลน์ก็ได้ onsite ก็ได้เนี่ยค่ะ แล้วก็จากการทบทวนงานวิจัยเราก็มาได้ข้อสรุปที่ว่าเราจะใช้เกมต่อจิ๊กซอว์ค่ะ เพราะว่าเกมต่อจิ๊กซอว์เนี่ย ทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันทำในส่วนของตัวเองเอามาประกอบกันถึงจะสำเร็จค่ะ แล้วก็เป็นเกมที่เล่นได้ทั้งออนไลน์ onsite ด้วยค่ะ แล้วก็ในการทำจิ๊กซอว์เนี่ยเราพยายามทำให้ ผู้เข้าร่วมทุกกลุ่มเนี่ย ได้เล่นเกมเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราเลือกภาพเดียวกันจำนวนชิ้นเดียวกัน ค่ะ ก็เพื่อให้ทุกกลุ่มมีประสบการณ์ที่ได้รับเหมือนกันค่ะ ในส่วนของ เนื่องจาก intervention เรามีเราคือกิจกรรมทีมใช่ไหมคะ เราแบ่งผู้เข้าร่วมออกเป็นสามกลุ่มหลักๆค่ะ โดยที่กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มควบคุม กลุ่มนี้ ผู้เข้าร่วมเนี่ยจะได้ต่อจิ๊กซอว์คนเดียวค่ะ ทำคนเดียว แล้วก็ถ้าเขาต่อเสร็จภายในเวลาที่กำหนดก็ได้เงินรางวัลค่ะ ในขณะที่กลุ่มกิจกรรมทีมแบบออนไลน์เนี่ยเขาจะ เขาจะได้เล่นเกมต่อจิ๊กซอว์กับกลุ่มของเขาที่เราสุ่มไว้ตอนแรกเนี่ยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เขาจะได้เล่นเกมเนี่ย เราจะให้เขาปรึกษากลยุทธ์กันผ่าน Zoom Chat ก่อน ให้เท็กซ์คุยกัน แล้วก็ พอหมดเวลาที่เรากำหนดไว้แล้วเนี่ย เราจะไม่ให้เขาคุยกันอีก แล้วหลังจากนั้นเขาจะต้องต่อจิ๊กซอว์ให้เสร็จกับกลุ่มของเขาทางออนไลน์ค่ะ ให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด แล้วก็กลุ่มที่ต่อเสร็จก็จะได้เงินรางวัลค่ะ ส่วนกลุ่มสุดท้าย เป็นกลุ่มกิจกรรมทีมแบบ face to face กลุ่มนี้ผู้เข้าร่วมจะได้มาเจอกันในห้องเล่นเกมค่ะ แล้วก็ ขั้นแรกเหมือนกัน เขาจะได้ปรึกษากลยุทธ์คุยกันว่าจะ ทำกิจกรรมทีมยังไงค่ะ พอหมดเวลาเราก็จะไม่อนุญาตให้เขาได้คุยกันอีก แล้วก็ให้เขาต่อจิ๊กซอว์ให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด กลุ่มที่ต่อเสร็จก็ได้เงินรางวัลค่ะ หลังจากผ่านกิจกรรมทีมมาแล้วเนี่ยทุกกลุ่มทั้งสามกลุ่มทดลองก็จะได้เล่นเกม Public Bad ที่เหมือนกันหมดในทุกกลุ่มทดลองค่ะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มควบคุมเนี่ยเขาก็จะเล่นกับกลุ่มที่เขาถูกสุ่มไว้ตอนแรกแล้วก็ กลุ่มกิจกรรมทีมเขาก็จะได้เล่นเกมนี้กับทีมของเขาในกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ ก็ในส่วนของเกม Public Bad เนี่ย ผู้เล่นเขาจะได้ เงินลงทุนมาค่ะแล้วก็เป็นการตัดสินใจว่าจะเอาเงินลงทุนเนี้ยไปลงทุนในโครงการระหว่างสองโครงการก็คือโครงการ X กับโครงการ Y โครงการ X เนี่ยจะเป็นโครงการที่ให้ผลตอบแทนสูงค่ะแต่ว่ามีผลเสีย ในขณะที่โครงการ Y เนี่ยให้ผลตอบแทนต่ำกว่าแต่ว่าไม่มีผลเสียค่ะเขาจะต้องตัดสินใจแบบเนี้ยกับกลุ่มของเขากลุ่มเดิมไปเรื่อยๆยี่สิบรอบค่ะ ในส่วนของวิธีการคิดผลตอบแทนนะคะ เนื่องจากว่าเขา ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเขาจะได้เงินลงทุนคนละยี่สิบเหรียญ แล้วผลตอบแทนจากโครงการ X คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนจากโครงการ Y คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนในแต่ละรอบของเขาเนี่ยจะมาจากอาจะคิดจากผลตอบแทนจากการลงทุนในโครงการ X บวกกับผลตอบแทนจากการลงทุนในโครงการ Y แล้วก็หักด้วยผลเสียที่เกิดขึ้นจากการลงทุนในโครงการ X ของสมาชิกทุกคนในกลุ่มค่ะ ก็จากสมการ Payoff เมื่อกี้ เราใช้ทฤษฎีทฤษฎีเกมในการพยากรณ์ดุลยภาพนะคะ ก็ถ้ามองว่า ดุลยภาพ Nash จะเกิดขึ้น ก็ต่อก็ต่อเมื่อทุกคนเนี่ยเอาเงินลงทุนที่ได้ไปลงทุนในโครงการ X ทั้งหมด เพราะฉะนั้นในกรณีเนี้ย แต่ละคนจะได้ผลตอบแทนเพียงแค่คนละสี่เหรียญค่ะทั้งกลุ่มได้ยี่สิบเหรียญ ในขณะที่ถ้าเรามาดูที่จุดที่ดีที่สุดต่อสังคมเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า ทุกคนควรจะ เอาเงินลงทุนทั้งหมดไปลงทุนในโครงการ Y ซึ่งจะทำให้แต่ละคนได้ผลตอบแทนคนละแปดเหรียญทั้งกลุ่ม ได้มากกว่าที่ Nash Equilibrium ถึงสองเท่าค่ะ นี่จะเป็น หน้าจอ Public Bad Game ค่ะที่ออกแบบโดยโปรแกรม ซี ทรี ที่ผู้เล่นเขาจะต้องตัดสินใจบนคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของเขานะคะ ก็จะ ในช่องสีเขียวนะคะก็จะเป็นหน้าต่างที่เขาจะต้องตัดสินใจค่ะแล้วก็นอกจากนี้เราก็จะมีตัวช่วยในการ ตัดสินใจให้ด้วยอย่างเช่นประวัติการลงทุน วิธีการคิดผลตอบแทนแล้วก็ ช่องให้ทดลองเล่นค่ะ หลังจาก เล่นเกม Public Bad เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะให้เขาตอบแบบสอบถามสั้นๆค่ะ ก็จะมี follow up question มี แบบประเมิน pro-social preference ค่ะ แล้วก็ แบบเก็บข้อมูลทางด้าน demographic ค่ะ ก็ในการศึกษานี้เราทำการทดลองกับนักศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบ คนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำการศึกษารอบ pilot ไปกับนักศึกษาอีก สามสิบ คนค่ะ ในส่วนของผลการศึกษานะคะ จะแสดง เริ่มจาก การลงทุนของแต่ละคนใน Project X ค่ะ แล้วก็ผลตอบแทนส่วนบุคคล แล้วก็ตามด้วย Estimate Model ค่ะ ภาพนี้เป็น ค่าเฉลี่ยการลงทุนในโครงการ X หรือว่า Public Bad Project นะคะ ก็จะเห็นว่าการลงทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ โดยที่กลุ่ม Face to Face เนี่ย ลงทุนเฉลี่ยน้อยกว่ากลุ่มอื่นค่ะ ซึ่งจากการที่ภาพนี้เป็นการแสดง Payoff Efficiency Ratio ค่ะ เทียบกับจุดที่ดีที่สุดของสังคมก็จะเห็นว่า เนื่องจากว่ากลุ่ม Face to Face เนี่ยเขาลงทุนในโครงการ X น้อยกว่ากลุ่มอื่น จึงทำให้เขาได้รับผลตอบแทนผลตอบแทนรวมที่สูงกว่ากลุ่มอื่นค่ะ แต่ก็ผลตอบแทนนี้ก็ลดลงตามเวลาเหมือนกัน เนื่องจากว่าเมื่อเวลาเพิ่มขึ้นเขาลงทุนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นแบบจำลองที่ใช้ในการประมาณค่าความสัมพันธ์ของตัวแปรค่ะ ก็ ในนี้เราจะมี ตัวแปรตามที่เราสนใจเนี่ยก็จะเป็น จำนวนเหรียญที่แต่ละคนลงทุนในโครงการ X ค่ะ แล้วก็ ซึ่งซึ่งตัวแปร X เนี่ยจะแสดงถึง ระดับพฤติกรรมของ collective action เพราะฉะนั้นหมายความว่ายิ่งเขาลงทุนในโครงการ X เยอะเท่าไหร่ ก็แสดงว่าเขามีพฤติกรรม collective action ที่น้อยลงเท่านั้นค่ะ แล้วก็เราก็มีตัวแปรที่แสดงกิจกรรมทีม face to face ออนไลน์ แล้วก็ มีตัวแปรอย่างเช่น pro social รวมถึงรอบการลงทุนของคนอื่น แล้วก็ตัวแปรควบคุมค่ะ ซึ่งจากสมการนี้เรานำไปรันกับ สาม โมเดลด้วยกันค่ะ โมเดลแรกเนื่องจากว่า ข้อมูลของเรามีลักษณะที่เป็น panel ค่ะ ก็คือเป็นการลงทุนของ หลายคนในหลายช่วงเวลา เพราะฉะนั้นเราจึงใช้ Pool โอ แอล เอส เป็น ในการรัน รันสมการพื้นฐานค่ะ แล้วก็ แต่เนื่องจาก ข้อมูลตัวแปรตามของเราเนี่ยที่เป็นระดับการลงทุนใช่ไหมคะ ถูกจำกัดอยู่ในช่วง ศูนย์ถึงยี่สิบ เราก็เลยเลือกแบบจำลอง Tobit ที่เป็น Random Effect Tobit ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็concern อีกว่า อ้าวจริงๆ เป็นการเล่นเกมในกับกลุ่มของตัวเองตลอด ยี่สิบ รอบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น Error ภายในกลุ่มเดียวกันก็น่าจะมีความสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะ cluster error ในระดับกลุ่มโดยใช้ Mixed Effect Generalized Linear ค่ะ ซึ่ง เป็นข้อจำกัดที่ Random Effect Tobit ไม่สามารถทำได้ค่ะ อันนี้เป็นผลการประมาณค่า ที่ได้จากทั้ง สาม แบบจำลองค่ะ ก็จะเห็นว่า มีคอลัมน์ที่เพิ่มเข้ามาอยู่ใช่ไหมคะ ที่เขียนว่า first round model หนึ่ง ก็จริงๆเป็นการที่เราเลือกที่จะ รันข้อมูลเฉพาะรอบแรกของการลงทุนค่ะ เพราะว่าเราอยากจะทดสอบดูว่า ในรอบแรกเนี่ยที่เขายังอาจจะ ยังไม่มีการเรียนรู้จากเกมเนี่ยค่ะ เมื่อเทียบกับตลอด ยี่สิบ รอบที่เขาเล่นไปแล้ว ยี่สิบ รอบเนี่ยผลจะแตกต่างกันไหม ก็นี้จะเป็นผลการประมาณค่าที่ได้โดยจะขอ อธิบายแยกออกมาเป็นแต่ละตัวแปรนะคะ อันนี้จะเป็นผลการประมาณค่าของกิจกรรมทีม แล้วก็ Social Value Orientation หรือว่าตัวแปร Pro Social ของเราค่ะ ก็ ถ้าเราดูค่าสัมประสิทธิ์ ของกลุ่ม Face to Face เนี่ยที่เป็นลบทุกรอบ ก็หมายความว่ากลุ่มที่อยู่ในกิจกรรมทีมแบบ Face to Face ลงทุนน้อยกว่ากลุ่มอื่นค่ะ แล้วก็ ส่วนกิจกรรมออนไลน์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าค่าสัมประสิทธิ์เป็นลบเฉพาะในรอบแรก เพราะฉะนั้น กลุ่มกิจกรรมทีมแบบออนไลน์เนี่ยลงทุนน้อยลงในรอบแรก แต่ว่าเมื่อเล่นไป ยี่สิบ รอบเนี่ยค่ะ การลงทุนของเขาไม่ต่างจากกลุ่มควบคุมเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีตัวแปรหุ่นของกิจกรรมทีมด้วยค่ะว่าเขาทำสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จ ก็ ผลที่ได้ปรากฏว่าการที่เขาต่อจิ๊กซอว์เป็นทีมสำเร็จหรือสำเร็จไม่มีผลต่อการตัดสินใจลงทุนเลยค่ะ ซึ่งอาจจะหมายความว่า ความสำเร็จของตัวกิจกรรมทีมเนี่ยไม่ได้เป็นตัวกำหนด collective action เสมอไป แต่ว่าการได้ทำกิจกรรมร่วมกันต่างหากที่ช่วย ส่งเสริมความร่วมมือได้ค่ะ แล้วก็ อีกตัวแปรหนึ่งก็คือเป็นตัว social value orientation หรือว่าตัวที่เราใช้ประเมินว่าเขาเป็นคนที่มีลักษณะเป็น pro social ไหม ก็เราก็เจอว่า คนที่มีลักษณะเป็น pro social เนี่ยค่ะเขาลงทุนน้อยกว่าคนกลุ่มอื่น อันนี้จะเป็นตัวแปรอื่นๆที่ เราก็เจอว่ามีผลต่อการลงทุนค่ะ อย่างเช่นตัวแปรรอบที่เป็นบวกเราก็แสดงว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยคนก็ลงทุนในโครงการ X มากขึ้นค่ะ แล้วก็ เรายังมีตัวแปรค่าเฉลี่ยการลงทุนของ สมาชิกคนอื่นในกลุ่ม แต่ว่าค่าที่ออกมาไม่มีนัยสำคัญ ซึ่งก็อาจจะหมายความว่า ไม่ได้มี peer influence ใน ในในในสมการในการ ในผลนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีตัวแปรอย่างเช่น ผู้หญิงหรือว่าคนที่ เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาบ่อยๆเนี่ยค่ะ เราก็เจอว่าคนกลุ่มนี้ก็ลงทุนในโครงการที่สร้างผลเสียน้อยเหมือนกันค่ะ ก็ผลการศึกษาเหล่านี้ก็นำมาสู่ข้อเสนอข้อเสนอแนะเชิงนโยบายประการแรกก็คือว่า กิจกรรมทีมแบบ face to face กิจกรรมทีมสามารถช่วยส่งเสริม collective action ได้ แล้วก็ จะ มีประสิทธิภาพ กว่าถ้าทำแบบเป็น face to face ค่ะ แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเราก็ เราก็concern ว่าไอตัวกิจกรรมทีมแบบ face to face เนี่ยอาจจะ work ในระยะสั้น ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการติดตามผล แล้วก็ทำซ้ำๆเพื่อที่จะรักษาเอฟเฟกของมันไว้อะค่ะ แล้วก็ในส่วนของ การนำกิจกรรมทีมแบบออนไลน์มาใช้เพื่อส่งเสริมความร่วมมือเนี่ยก็อาจจะต้องใช้อย่างระมัดระวังค่ะ เพราะว่าผลมันอาจจะอยู่ในช่วงที่สั้นมากๆ แต่ว่าเราก็คิดว่า โอ้แต่ กิจกรรมแบบออนไลน์ก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามาแทนที่กิจกรรมแบบ face to face ก็น่าจะเป็นที่น่าศึกษาต่อไปค่ะว่า แล้วเราจะทำยังไงให้ข้อจำกัดของกิจกรรมแบบออนไลน์เนี่ยลดน้อยลงได้ แล้วก็ เราก็มองว่าถ้าหากต้องการจะส่งเสริม collective action ในระยะยาวค่ะ เราก็ควรจะปลูกฝังค่านิยมเรื่อง pro social ให้คนในสังคม เพราะว่า จากผลการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่า core value หรือว่าสิ่งที่เขายึดมั่นถือมั่นเนี่ยมีผลในการกำหนดพฤติกรรมของเขามากๆ แล้วก็สุดท้าย ก็คือว่า ในการที่จะออกแบบกิจกรรมส่งเสริม collective action เนี่ย ควรจะ เริ่มอาจจะเริ่มในกลุ่มที่ เป็นผู้หญิงหรือว่าคนที่ให้ความสำคัญกับการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาก่อน แล้วจึงค่อยขยายผลไปยังคนกลุ่มอื่นๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณภาสินีนะครับ คนสุดท้ายของเราสำหรับวันนี้ครับ เรา คิว แอนด์ เอ กันสักหน่อยสั้น ๆ นะครับ มีท่านใดมีคำถามโอเคเชิญท่านอาจารย์พีระครับ อาจารย์พีระครับ
เอ่อมีสองประเด็นครับ ประเด็นแรกก็คือว่าสำหรับงานวิจัยชิ้นเนี้ยผู้วิจัยใช้ตัว activity ในการ test experiment ถูกไหมใน public bad ว่าเล่นคนเดียว เล่นเป็นทีมออนไลน์ หรือว่าเล่นเป็นทีมต่อหน้าเนี่ยมีผลต่อพฤติกรรมใน experiment หรือไม่ถูกไหมครับคำถามคือว่าตอนที่ทำ experiment ใน public bad game เนี่ยผู้เล่นเห็นกันและกันไหมครับ
สำหรับกลุ่มที่เป็น control กับ on เอ่อจริงๆในตอนเล่นเกมเนี่ยค่ะ
มันเป็น blind decision หรือว่าผมตัดสินปุ๊บอาจารย์ผมเห็นไหมว่าอาจารย์วรมาศอยู่ทีมเดียวกับผม
เกม Public
ตอนที่ผมทำ public bad game
เอ่อต้องบอกอย่างนี้ว่าในตอนเล่น Public Bad Game ทุกคนนั่งประจำคอมพิวเตอร์ของตัวเองใช่ไหมคะ เป็นการตัดสินใจในคอม สิ่งที่เขาจะทราบเมื่อสิ้นสุดรอบเนี่ยมีเพียงแค่ว่าอีกสี่คนในทีมของเขาลงทุนเท่าไหร่ ซึ่งในกลุ่มที่เป็น control เนี่ยแน่นอนเขาไม่รู้ตัวตนเพื่อนในกลุ่มอยู่
อ่ะ con control พอเข้าใจว่าเขาไม่ทราบ
แล้ว ค่ะ
แต่ถ้ากลุ่มที่เป็น treatment เขาทราบไหมครับว่าเขากำลังเล่นเกมกับใคร
ถ้าเป็นกลุ่มออนไลน์เขาจะไม่ทราบค่ะ เป็นเหมือนกับ anonymous เพราะว่าเขาเจอ
ตอนต่อจิ๊กซอว์ก็ไม่ทราบใช่ไหมครับ
ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าเขาเล่นผ่านทางจอ เขาจะไม่เห็น เพราะว่าตอนปรึกษากลยุทธ์เขาก็เทคผ่าน Zoom Chat เพราะงั้นเขาไม่เห็นหน้าว่าอีกคนเป็นใครชื่ออะไร ในขณะที่กลุ่ม
ครับ
Face to Face เนี่ยเขาเจอกันตั้งแต่ในห้อง เขาจำหน้ากันได้ แต่ว่าตอนเล่น Public Bad Game การตัดสินใจก็ยัง anonymous แต่เขาแค่รู้ว่าอีกสี่คน
เขาแค่รู้แล้วว่าเพื่อนเขาเป็นใคร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับงั้นงั้นก็มีคำถามต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าตอนที่ผู้วิจัยเลือก หนึ่งร้อยยี่สิบ คนมาเล่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เจอกันเนี่ย ผู้วิจัยได้มีการคำนึงไหมครับว่าคนที่สมัครมาเล่น เขาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า เขารู้จักกันหรือเปล่า หรือว่าเขาเป็นคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย แต่มาทำ team building เนี่ยเพิ่งมารู้จักกันตรงนั้น เพราะเชื่อว่าย่อมต้องมีผลต่อพฤติกรรมในการเล่นเกมแน่นอน
ส่วนนี้ก็เราก็คำนึงถึงด้วยค่ะ แต่ว่าในตอนที่เขาอาจจะเป็นเพื่อนมาด้วยกันใช่ไหมคะ ในกลุ่มที่ทดลองในวันนั้น ซึ่งอาจจะได้เล่นกิจกรรม face to face เป็นเพื่อนกันมา แต่ในตอนเริ่มต้นเราสุ่มจัดกลุ่มค่ะ เราพยายามทำให้แบบว่าไม่จับกลุ่มกับใครก็ได้ แต่ว่าเราก็สุ่มแต่ในตอนที่สุ่มมันก็อาจจะมีกลุ่มที่ไปโดนว่าสองคนนี้ดันเป็นเพื่อนที่มาด้วยกันตั้งแต่แรกเนี่ยค่ะ
ดังนั้นอาจจะเป็นโน้ตไว้นะครับว่าการที่ ผู้เล่นรู้จักกันมาก่อนหรือไม่รู้จักกันมาก่อน ย่อมมีผลต่อพฤติกรรมการตัดสินใจเช่นเดียวกัน เพราะว่า Public Good คือคนในสังคมใช่ไหมครับ เราตัดสินใจใน
ค่ะ
Public Good กับคนที่เราไม่รู้จักเราก็อาจจะมี decision หนึ่ง แต่ถ้าณตรงเนี้ยผมรู้จักหมด ผมก็อาจจะตัดสินใจอีกนันหนึ่งเพราะผมรู้จัก ผมก็จะมีเขาเรียกว่า
อืม
pro social มากกว่าหรือน้อยกว่า มันน่าจะ vary ตาม relationship ได้นะครับ อันนี้คือประเด็นแรกนะครับ ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยพอดีผู้วิจัยตอน
ค่ะ
intro เนี่ยไป intro เรื่องการเผาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่า implication ที่ได้จากงานวิจัยชิ้นเนี้ยมันจะลิงก์ไปสู่ประเด็นเรื่องการเผาได้อย่างไร
อืม ก็จริงๆคิดว่าไอ้นโยบายเราเราก็เล็งเห็นเนี่ยค่ะว่าพวกตัวกิจกรรมทีมอะไรเงี้ยอาจจะนำไปประยุกต์ใช้กับกลุ่ม อาจะเป็นชาวบ้านหรือว่า micro scale อาจจะเป็นคนทั่วไปที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่มีการเผาเยอะหรือว่าก่อมลพิษที่ไม่รู้ใครเป็นใครแต่ว่ามันมาจากส่วนเล็กส่วนน้อยร่วมกันเนี่ยค่ะก็ผู้ที่วางนโยบายจะไปทำกิจกรรม กับคนในพื้นที่หมู่บ้านนั้นโดยเริ่มจากการให้เขาทำกิจกรรมทีมด้วยกันก่อนไหมแล้วก็ ค่อยๆให้เขาเรียนรู้ที่จะเรียนรู้จากการทำงานเป็นทีมด้วยกันซึ่ง สิ่งที่เขาได้รับผ่านทางกิจกรรมทีมเนี่ยค่ะมันจะไปเปลี่ยน motivation ข้างในของเขาที่เขาอาจจะจะทำให้เขา อะไร เป้าหมายส่วนตัวกับเป้าหมายของกลุ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เชิญดรดลครับ
อ่าอันนี้เป็น เรียกว่าเป็นคอมเมนต์มากกว่าเนาะ อ่า อาจจะโน้ตไว้นิดนึงว่า อันเนี้ยคุณทดสอบในสถานการณ์ที่ pay off อ่ะมันไม่ได้เยอะ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสถานการณ์ที่ pay off เยอะเช่น ถ้าคุณโกงเพื่อน แล้วคุณได้เงินสักสิบล้านเนี่ย ผลลัพธ์อาจจะแตกต่างกัน ก็อาจจะขออาจจะเขียนไว้ในโน้ตในเรื่องผลลัพธ์นิดนึง
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ มีเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีเพิ่มเติมแล้วขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ